อันยองวันนี้อาจุมม่าจะมาแนะนำ 5 หนังซีรีส์ประจำเดือนมีนาคม จะมีเรื่องอะไรบ้างไปชมกันค่ะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เริ่มต้นกันที่ My Name is Roh Ki-wan ผมชื่อโลกิวาน เรื่องราวของโลกิวานที่ต้องหลบหนีออกจากเกาหลีเหนือ โดยเขาใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก และต้องดิ้นรนทุกวิถีทาง เพื่อยื่นขอสถานะผู้ลี้ภัยในประเทศเบลเยียม นำแสดงโดย ซงจุงกิ ชเวซองอึน โจฮันซอน ออกอากาศวันที่ 1 มีนาคม รับชมซับไทยและพากย์ไทยได้ทาง Netflix
내 이름 로규 아닙니다.
Wonderful World เรื่องราวของอึนซูฮยอนที่มีความสุขกับชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่เมื่อเธอสูญเสียลูกชายไปอย่างไม่ยุติธรรม เธอจึงหาวิธีทวงความแค้นด้วยตัวเอง จึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราว นำแสดงโดย คิมนัมจู ชาอึนอู คิมคังอู กิมเซมี ออกอากาศวันที่ 1 มีนาคม รับชมซับไทยถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Disney Plus Hotstar จำนวน 14 ตอน
인간이 가장 고통스러울 때가 언제인 줄 아냐?
Queen of Tears ราชินีแห่งน้ำตา เรื่องราวชีวิตหลังแต่งงานของทายาทตระกูลแชโบลเมื่อแบคฮยอนอู ทนายความสุดหล่อ แต่งงานกับฮงแฮอิน สาวสวยจากตระกูลมหาเศรษฐี ความรักของทั้งคู่ถูกจับตามองจากสังคม ทว่าขณะเดียวกัน พวกเขาก็ต้องฝ่าฟันกับมรสุมชีวิตหลังแต่งงาน ที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ นำแสดงโดย คิมซูฮยอน คิมจีวอน พักซองฮุน วักตงยอน อีจูบิน ออกอากาศวันที่ 9 มีนาคม รับชมซับไทยถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Netflix จำนวน 16 ตอน
그런 소문 다 사라지겠네요.
사랑해서 결혼하는데 결혼하면 왜 사랑을 안 하지?
나 눈물 나게 안 한다며.
그래서 나 이혼하려고.
Chicken Nugget ไก่ทอดคลุกซอส เรื่องราวของชเวมินอา ลูกสาวเจ้าของบริษัทผลิตเครื่องจักรที่ต้องกลายมาเป็นไก่ทอดซอสเกาหลี เพียงเพราะว่าเธอได้เข้าไปยุ่งกับเครื่องจักรลึกลับโดยบังเอิญ จึงทำให้พ่อของเธอและพนักงานพาร์ทไทม์ที่หลงรักเธอ ต้องหาทางทำให้เธอกลับคืนสู่ร่างเดิมให้ได้ นำแสดงโดยรยูซึงรยง อันแจฮง คิมยูจอง ออกอากาศวันที่ 15 มีนาคม รับชมซับไทยและพากย์ไทยได้ทาง Netflix 10 ตอนรวด
닭강정!
지금이라도 장난이라고 실토하면 내 귀엽다는 듯이 볼 한번 꼬집어주고 말겠네.
The Escape of Seven Resurrection ซีรีส์ภาคต่อการกลับมาของคนบาปทั้ง 7 และการพลิกผันชะตาชีวิตของพวกเขา และเหตุการณ์ที่นำไปสู่บทสรุปของการชำระล้างบาปของคนบาปทั้งหลาย นำแสดงโดยออมกีจุน ฮวังจอนอึม อีจุน อียูบี ชินอึนคยอง ยุนจงฮุน โจแจยุน โจยุนฮี ยุนแทยัง อีจุนชิน ออกอากาศวันที่ 29 มีนาคม รับชมซับไทยถูกลิขสิทธิ์ได้ทางวิว
내가 호출하면 낮이든 밤이든 무슨 수를 써서라도 30분 안에 튀어와. 부르셨어요.
지금은 반감을 드러내선 안 돼.
앞으로 내 인생은 널 죽이는 데 쓸 거야.
살이 에이고 뼈가 깎이도록 생생하게 다 겪게 해줄게.
민도혁. 등장부터 남다르네.
ขอให้สนุกกับการรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กดแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้AJUMMAด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ